นี่แหละสัญ,ญลักษณ์เมืองเยี่งจันทร์ทัผู้ชมนักท่องเที่ยวมาเยี่งจันทร์ก็ต่องได้มาบินมาถ่ายหูอยู่จุดนี้ประตูายน้ำผู้นี่เพิ่นเปิดตอนหกโมงด้วหกโมงหอดเจ็ดโมงแรงเด้ว <c oughs> ืันนี้พามาอัปเดตพามาเบ่งสมนาไมาประตูไส้เพิ่นปรับปรุงไหม่เรียบร้อยเนาะ่ะานผู้ชมพื้นนี่เพิ่นท่าสีแบบเป็นสีสีมนออกสีมนมนต้นไม้ตนม้ตนแปลกที่เคยมีหันถือหญ่นี้ออกไปเบิดปัจจุบันเป็นเลือดตดนั้นนี่นี่ต่อไปมันหนาจะ ออกใบเละล้ายแล้วลก็เพ่นกระตัดอันนี้ปลูกใหม่เนาะต้นยังต้นต้นสมพอเนาะคนคนมาเอิญต,ต้นสมพอมันจะเป็นใบใบเละล้ายแล้วลก็ตัดอันนี้บอนฝากรถจักวมาฝากอยู่นี่นี่มื้อนี้เขาบ่ได้เอารถจักมาโอ้มีบีกใบมีของของจีนเนาะจากประเทศจีน ตำรวจยามทางบัดเลยมาลัดคนหมดเลยมาลัดเ่อสงคมปลอดภัยอาจจะมาักสะคามปลอดภัยเนาะยิ้มแน่ยิ้มแน่ <laughs> พามาบึงทั้งนี่เนี่ย อยู่นี่จะมีห้องนำให้บริการพร้อเนาะผู้ได้ยาเข้าห้องนำก็ได้ป้ายบอกเนาะทอ ilet ปวดอยาเข้าห้องนำมาอยู่นี่เลยไหนจะมีข่าวบริการซ0องสามพันกีน่นี่แหละป้อมตำรวจอยู่นี่เพิ่งก็กำลังเห็ดใหม่คือกันก่อปูนขักแน่ไดป้อมเกา่าเป็นป้อมน,น้อยๆนะ สีเขียวที่แับเมืองลาวเนอะสะพานสะพานอภินาไม่อภินาเพื่อเห็นที่เขายวจะมาจากปหลัฐเมรกามันจะมาจกินน้ำสตเร่เนาะที่นีตนนน่ตนนันหามเนาะเดี๋ยวมาถาไม่เปไนก็ต,นนต,นนตนนูดไปตามไปเมืองน้ำกู มุมประตูใส่ห้าเบิ้งเรื่อยๆเนะาะครับพามาเบิ้งมุมนี่งามยางไปตั้งหนาประตูใส่ก่อนอยู่ห้องการเนี่ยก็จะเก๋เป็นห้องการบริหารก็ยกยนะอย่างไรเนาะบริหารประตูใส่แล้วก็มีอันขายไก่เครื่องนิดหน่อยหนึ่งไก่หนำ้ำไก่ขนม นักส้วงกอนหนาะนั่นนาะบริเวณด้านขางเนี่ยจะมีหันจะมีลอยนูยังต่างๆคล้ายลูกซีนขวัวมีเนะาะแต่ว่าย้อนบางคลิปวิดีโอเก่าๆของเทอรี่สีเห็นดอกด้านขางขางนี่เนาะจะอยู่นี่เนาะเป็นตังนังนี่สามารถนั่งได้เนี่ยกับตังนั่ง นอนก็นได้เนาะพวกนี้เรามาเราก็นอนนี่นี่มันมันเป็นแบบเป็นผืนใหญ่เลยนะนี่นี่นั่งได้นั่งได้นั่งสบายเลยเต็มกลนเลยสบายดีโอ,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 โอโนอนเหรียนบ้า เออเพื่อนแม่อยู่สอยู่ใกล้ๆนี่บ่กิโลถีพัดกายบ่โอ้ดีดีจากปีแล้ว 13, โอ้ยังแข็งแห้งเนาะเออเมตุอูอออ้ยังแข็งแห้งเมตุแปดสิบสามปีมนี่คนเกา่กาๆเพิน่นเพิ่นมีความทรงจำดีๆเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้เนะาะท่านผู้ชม เสือว่าเอซเฮ้าที่ว่าอยู่ต่างประเทศหลายคนกะน่าจะมีเส้นเดียวกันความทรงจำดีๆเพราะว่าเคยเคยมาหลินมายังแต่ยังหน่อยนะจนหอดใหญ่มากหอดปัจจุบันนี่ก็ยังได้พบได้เห็นคือเก่าเนาะเอ้ากันไหวอยู่ในบ่อเข้าไปวะท่าซีใหม่เนาะแหงแล้ววะแหงแล้วท่าซีใหม่แหงแล้ว เออได้ยินข่าวได้ทำส้มข่าวดีววดคือถ่ายเดือนนี่แหละสวงบุญสงเือน,นี่่นจะเปิดให้ขึ้นไปดันเคร่องประตูไส่ได้ยินข่าววังสันถือว่าไพ่บานหลิบแม่เที่ยวกะสมาร์ทขึ้นไปได้นอกทว่าเพิ่นเปิดให้ขึ้นไป นผสมเนื่องจากลิกาซิ์เนาะเสียงเพลงที่มันเปิดอยู่ในนํำผู้นี้มีลิกทธิ์ก็เลยขอปิดเสียงไ้ก่อน แสงตัวซ้าก็จเะเอาแกลบหลินมาเจียวให้ลูกน,นิ่มๆม <c oughs> นันเปิดดอกไฟสาดใสาเนาะมัาจะเห็นได้สสชัดเจนจะมีดอกไฟสาดใสเคื่อว่าชัดสั้นใหม่เลยกับ สบายหูสบายตาเนาะแต่ว่าบุมีหมแหละอันนี้เป็นท่าสีน้อยหนึ่งเนาะเป็นสีข,า,ขาวขอันนี้เป็นอ่างอางทีเยกปลาเพ็นพ่อนี่บุปผาแต้มมาเบืองเนะาะถนนส้มขบวนรถผู้แทนทีแรงตามตกแต่งพุทธลก็มีตำรวจทหารปุ่มกัน,นัณเกระถือขบวนของเ้าวใายจาก เพจบุญใหม่มาอย่างยำประเทศเราอยู่ตามจุดสีแยกต่างๆแถวๆบริเวณประตูไส้แล้วก็บออคำหรือว่าเป็นบอลทับแขกจากต่างประเทศอันจะมี ตำรวจจะละจนเนี่ยเตละจุเตละจุปูดแทนเมื่อแล้วรถร้ายยี่สี่หลายยู่องจันรถจักรรถกระบะรถเก๋งอันนี้คือดองใบชนปลูกนะ และสัญลักษณ์มองยยงจันตะสุสมนักท่องเที่ยวมาเปยงจันกระต้องได้มาบินมาถไทยภูมอยู่ชุดนี่ประตูไส้หัดหลวงถ่ายเดือนเนาะถูกสวงบุญออกพรรษาบุญทรงเครื่อคนแห่งสิม,มาดินิ่ายหลวันนี้เข้ามา่ยงางรอลิน น้ำผู้นี่เพ่นเปิดตอนหกโมงด้อหกโมงหอดเจ็ดโมงแรงด้อเว,วลาเกา่าเวลาเกาเ่าแมนแน่น,นอนแต่ว่าเวลาปัจจุบันนี่โูว่าเปิดขึ้นเกาเ่าบ่เพราะว่าโดนแล้วบได้มากนี่นะ เพดานนั่นนี่เพดานประตูใสฝนมาหลินโบลายนเ,นยาเหมือนนี่ช่วงช่วงอาทิตนี่เนาะฮักแดดอาทิตย์ก่อนน้าเนี่ยกะฝนตกอยู่ยังจัน,นมันแดดแล้วก็อากาศก็เริ่มฮอนัน <c oughs> <c oughs> โอ้งามงามงามสีสันงามงามอันนี้พิกกี้พิกกี้สาวน่อยลองซานอ,อย่าลืมขไปติดตามสองพิกกี้ลองซานในเรื่องทำส้มฝากกดติดตามสองพิกกี้สาวน่อยลองซานในเพิ่นกำลังจะผ่านกด YouTube ในโมโมอนี่อ่าเป้าหมายก็คือถ่ายปีนี้ให้ผ่านกดเนาะเพื่อเพื่อให้สั่งไลดได้ได้เลยก็เพื่อเป็นกำลังใจเนาะสิได้มี ขึ้นในการเ็ดคลิปวิดีโอเนาะราว่าการไปสถานที่ต่างๆมันกับใส่ขึ้นทะยังกันนะนาอพี่เก้สำหรับคลคิดนี้ก็เขาล่ไปก่อนบ๊ายบาย